พาทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำท่าคาค่ะ เป็นตลาดน้ำหนึ่งที่อยู่ในอำเภออัมพวา ถึงที่นี่นะคะจะไม่ใหญ่เท่าตลาดน้ำอัมพวา แต่บอกเลยว่ามีความธรรมชาติมาก เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เป็นเจ้าของสวนเองซะจะนำผลผลิตของตัวเองมาขายราคาแบบสบายกระเป๋า
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่
ก็จะเก็บเกี่ยวมาใหม่ๆ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ อยู่ที่ชามละ สามสิบ บาทเองนะคะ อันนี้มะเขือเทศนะคะ ของชาวสวนเก็บมาสดๆเลย ราคากิโลละ ห้าสิบ บาท เป็นข้าวหมากแล้วแล้วเราก็เห็นมะม่วงแรดเราก็เลยจัดไปเลยค่ะน้ำตาลมะพร้าวด้วยที่นี่เขาไม่ผสมด้วยนะคะ ก็เลยได้ซื้อกลับบ้านไปเลย ตรงนี้นะคะเรือของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายของกินก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ หอยทอดครับแล้วก็ขนมเบื้องยวนค่ะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่าอาหารก็อร่อยนะคะ เพราะชาวบ้านเขาทำด้วยกันเองแล้วก็ขายนักท่องเที่ยวค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเรือนะคะของชาวบ้านพายมาขายนะคะ ก็มีเรืออยู่หลายลำเหมือนกัน คุณตาคุณยายน่ารักมากเลยค่ะ เอาผลผลิตของสวนเองมาขาย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็มีถั่วแระต้มด้วยนะคะ พายเรือผ่านกันไปมา คุณตาคุณยายก็คุยเล่นกันยิ้มแย้มสนุกเป็นการแลกเปลี่ยนผลผลิตไปด้วยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันค่ะที่ผัดไทยเจ้านี้ก่อนเลย
ชวนคนมาเยอะ
เออ บางทีก็ทักเลยป้าป้า เดินไปไป
ๆชอบจังเลยอะแต่หนูมาตอนนี้มันร้อนอะ
อ้าวเริ่มแล้วอากาศ
ต้องมาเช้าใช่ไหม
ไม่หรอกอากาศตอนนี้มันเปลี่ยน นี่หอยใหญ่มาก แกงใส่พริกดองได้ใช่ไหม เมื่อกี้
ฝรั่งงงเหรอ
เพื่อนเขาก็มากินด้วย
มาแล้วก็ต้องกินไหม บอกเขา อืมน่ากินมากเลย พอคนเข้าไปลงโซเชียลเยอะๆเดี๋ยวคนก็มาเยอะ อะไรนะ
ยังไงเราก็ไม่กรอบ เออ
เออ
บอกลองชิมดู ลองกินดูแล้วก็บอกนี่โบราณ
เรื่อง เออโบราณเขาไม่กรอบ <laughs>
อ่า
ขอบคุณค่ะ ฝาก
สามสิบบาทเอง
นี้หอยใหญ่มากราคา สามสิบ บาท
อืม สดมาก อร่อยอ่ะไม่อร่อยจริงไม่ได้ยอ ไม่อร่อยหนูก็จะบอกว่าไม่อร่อย <laughs> คุณป้าชื่ออะไรนะ
ชื่อจันจ้า
ป้าจันนะถ้าใครมาที่นี่ต้องแวะมาหาป้าจันด้วย
หอยทอดป้าจันหอยนุ่มอร่อยมากเรากินไปสองจานเลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆอยู่ในเรือนะคะ แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณค่ะ ใส่หมูสับ มีตับนะคะ หมูแดง แล้วก็แฮกึนค่ะ ที่แปลกจากที่เคยทานก็จะมีเต้าหู้ทอดด้วยนะคะ เป็นคนเก่าแก่ของที่นี่
ค่ะที่นี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยค่ะ นั่งทานไปแล้วก็นั่งคุยกับคุณลุงคุณป้าไปของตลาดน้ำแถมได้สูตรก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะคะ คุณป้าบอกว่าน้ำซุปอร่อยไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเยอะแยะเลย แค่เคี่ยวกระดูกคาตั้งกับเล้งแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
คุณป้าตักน้ำซุปมานี่คือหอมโชยมากเลย
เรียบร้อยแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวชามนี้ราคาแค่ สามสิบ บาทเองค่ะ
หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน
ค่ะ สามสิบ บาทมีอะไรบ้าง มีเต้าหู้ทอด มีตับ มีหมูแดงนะคะ แล้วก็น้ำซุปอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน อยากทานอย่างอื่นอีก แต่ว่าตอนนี้คือท้องแน่นมากเลย เราเดินมาหากาแฟกิน ชื่อร้านนิทานกาแฟค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่หลังตลาดน้ำ มาสั่งลาเต้เย็นนะคะ โอกาสกลับมาที่อัมพวาอีก เราต้องมาตลาดน้ำที่นี่อีกแน่ๆค่ะ